สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊าะแจ๊ะยุทธภพ ต้องบอกว่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษของเราเลยนะครับ นอกจากจะเป็นคลิปแรกรับปีใหม่แล้ว ยังเป็นคลิปที่มีแขกรับเชิญเยอะที่สุดเลยทีเดียว เพราะว่าเราเพิ่งจบกิจกรรมศึกชิงใต้หล้าในซีซั่นที่หนึ่งไป วันนี้เราก็เลยขอเชิญเหล่าพันธมิตร ENCHANTED มาร่วมพูดคุยกับเรา ถึงความสำเร็จที่ยากลำบากและการต่อสู้อันแสนยาวนานกว่า สอง เดือน กว่าจะมีวันนี้ได้ พวกเขาผ่านและพบเจออะไรกันมาบ้าง ว่าแล้วเราก็ไปพบกับพวกเขาทั้ง เจ็ด คนกันเลยดีกว่าครับ
อ่าสวัสดีครับผมเยฟานครับจากกิลด์รีไวเวอร์ครับ
สวัสดีค่ะมดหวันนะคะจาก Reviver เหมือนกันค่ะ
เทปาโดล่าจาก Immortal จ้าชื่อปัจจุบัน MidnightSun จ้า
สวัสดีค่ะ เทียนหอมจากเมคาคามนะคะ
ครับ สวัสดีครับ YukiHime จากสวอตแมวครับ
สวัสดีครับ PAOJUNGKI จากเปอร์เซียครับ
สวัสดีค่ะ อิคึซือไท่ รีวิเวอร์ค่ะ
โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เลยกับสงครามศึกชิงใต้หล้าที่รู้เป็นการต่อสู้กันยาวนานกว่า สอง เดือนเลยเนาะกับฤดูกาลแรกในการครอบครองปราสาทหลินอันในครั้งนี้นะครับผม ตอนนี้หายเหนื่อยบ้างขึ้นไหมครับ
ก็ก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยน้อยลงหน่อยครับเพราะว่าก็พอจบปุ๊บก็เริ่มเลย
<laughs> เหนื่อยน้อยลงเพราะว่าจบปุ๊บเริ่มปั๊บ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะกับวอลสองวันสุดท้ายช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ก็จริงๆก็ก็เป็นไปตามแผนครับก็คือการบ้านแล้วก็ไล่เก็บเมืองครับ
อืมถือว่าตรงตามเป้าที่เราวางไว้อยู่ไหม
ใช่ ตรงครับ
โอเคครับผม แล้วก็อันนี้ขอถามคุณเทียนหอมนิดนึงครับ เห็นว่ามีเหตุการณ์ที่ปรมาจารย์ก๊อกใช้วิชาแยกเงาพันล่าง อันนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ แล้วตอนนั้นรับมือกันยังไง
สงสัยน่าจะรักมากอะค่ะ
รักมาก
ชอบชอบมอบสิทธิพิเศษให้ค่ะ
อืม
ก็จริงๆเราเราไม่ได้เตรียมแผนรับมืออะไรคือตายก็เกิดค่ะ
โอเคครับ ดันเข้าไป
ใช่ค่ะ ก็พลังน้อยกว่าเขาเยอะ
อ่า
ต่อให้เขามาแบบเอ่อคือจริงๆในกิวจะมีอยู่หลายคนเหมือนกันที่สู้ได้ แต่ว่าคนที่สู้ไม่ได้ก็มีเยอะ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือเทียนหอมนี่แหละ ตายบ่อยกว่าเขา
แต่เราก็เป็นซอมบี้นะ ล้มแล้วลุก
ก็กล้ามาก็กล้าเลยนะ กล้ามาก็กล้ากดเกิด
มันไม่จำกัดนะลุกเอา แล้วก็
ค่ะ
สำหรับคุณ YukiHime ครับ สอบถามนิดหนึ่งครับ เกิดอะไรขึ้นกับกิลด์ในพันฮะ
ครับ
เห็นว่าตอนนี้มันมีการเปลี่ยนรายชื่อกิลด์พันธมิตรเนาะในสัปดาห์สุดท้าย
พอดีช่วงวันสุดท้ายอะครับทางสกายแคทสู้แล้วเอ่อไม่ชนะยูยึดหลินอะยึดทางที่จะเข้าหลินอันไม่ได้
อ่าครับ
ทีนี้ก็เลยทางทางก็เลยมีการเสนอแบบแผนใหม่ขึ้นมา ที่จะให้ทางสกายแคทอะเข้าไปในหลินอันด้วย ก็ก็เลยให้ทางท่านมหาเทพอะครับเขาเสนอแผนขึ้นมา
อืม
ว่าว่าเขาจะจะเหมือนออกจากพันเอนชาแล้วให้ทางคอร์คังกับทางเปอร์เซียครับเข้าแทน ทีนี้ก็คือเปอร์เซียกับกับสวอตแมวอาจจะอยู่เซิร์ฟเดียวกันพอดี ก็เลยย้ายสมาชิกจากสวอตแมวไปเข้าเปอร์เซียครับ เพื่อไปช่วยแทน
นั่นก็คือเหตุผลน่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันไปกับตัวของเมคาคามกับธาราสวรรค์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อที่มีการสลับพันธุ์เกิดขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนเหมือนเป็นดีลเนาะเพราะว่าทางคุณธาราสวรรค์เขาก็ได้อันดับหนึ่งคะแนนรวมของใต้หล้าไป
ใช่ครับ
แล้วในโค้งสุดท้ายเนี่ยครับก่อนที่มันจะตัดสินแพ้ชนะกันอ่ะมันแทบจะแบบวิสุดท้ายเลยเนาะกับสิบคะแนนที่มันตัดสินว่าเราได้บ้านมาได้เมืองมาครองตอนนั้นแต่ละท่านรู้สึกยังไงบ้างฮะคือมันเป็นจังหวะที่แบบลุ้นจริงๆนะใครจะได้เมืองใครจะได้นอนวัด
หัวใจจะวายค่ะ
อืมตอนแรกนึกว่าจะแพ้แล้วนะ
ใช่
ใช่
มันตอนแรกมันจบกิจกรรมอ่ะมันขึ้นคะแนนมาใช่ไหมเราก็ยังงงอยู่เลยว่า เฮ้ย ไอ้สี่สี่เก้าสี่สี่เก้าแปดป่ะหรือกับสี่สี่แปดแปดป่ะ แล้วก็
ใช่ใช่
ของเรามันอันไหนของเรามันอันไหนวะ เราก็ดูเนี่ยเราก็แบบงงอยู่เลยแบบของเราเป็นตัว E ของเราเป็นตัว S วะ <chuckles> อันนี้คือแบบร้อนอะแต่ว่าอ๋อโอเคของเราเออเราชนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเย่สิบคะแนนเองเนาะ
แล้วก็สอบถามนิดนึงครับต้องบอกว่าคุณเย่ฝ่านี่คะแนนสังหารเยอะสุดเลยรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วอะไรเป็นเคล็ดลับของความแข็งแกร่งในครั้งนี้ฮะ
จัดทัพแหละครับไม่มีอะไรเลยก็คือจัดทัพแล้วก็ เลือกส่งในป้อมที่ได้เปรียบครับแค่นั้นเลย
อ่าเราก็เน้นโฟกัสที่เราคาดว่าได้แน่ๆ จะได้ไม่เสียทรัพยากรฟรี
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นว่าตอนนี้มีบางท่านเริ่มแบบย้ายพันธุ์ย้ายกิลด์แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เป็นการรวมกิลด์ปกติอะครับก็คือเปอร์เซียไปรวมกับสวอตแมวก็คือเหมือน fight สุดท้ายเลยครับ
อืม ครับ
แต่ซีซั่นนี้จะมาตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยนะครับ
อืมโอเค
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่งเลย
ใช่
แล้วสำหรับแผนในซีซั่นสองครับตอนนี้มี spoil ให้ได้ฟังครับจะยังไปแบบกิลด์เดิมพันเดิม หรือแบบมีทิศทางยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เหมือนรายการ Survivor อะค่ะกิวไหนรอดก็ค่อยไปฟังกัน
อืมใช่
ตอนนี้ทุกคนก็ต่างคนต่างเอาตัวรอดกันก่อนไม่รู้จะรอดไหมเพราะว่าเออเออกิวอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ดูแบบว่าดักดักทางพวกเราได้ทุกกิวเลยเราก็กำลังเล่นรายการ
นั่นแหละ
Survivor กันค่ะว่าใครจะใครจะเป็นผู้อยู่รอดสี่คนสุดท้ายของ The Star อะไรประมาณนี้
กองกันไปก่อนนะคนไหนรอดเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ไม่มี ก็ไม่มีอะไรนะ สำหรับ สำหรับ เอ่อ พี่นะคะ อิคึซือไท่นะ เราก็ออกกลับไปอยู่ที่เดียวดายหมื่นลี้ กลับไปอยู่กับอีไตไต้ซือเหมือนเดิม
อ่า ครับผม
เราก็ คือซีซันนี้เราวางแผนว่าเราอะจะเล่น เล่นแบบชิล ๆ เงียบ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นเงียบ ๆ คนเดียว แต่ว่าพอเราแบบไปลงเกาะตรงนั้นเสร็จปุ๊บ อ่า หมูบินก็มา Rockstar ก็มา ก็เลย
ที่มีแฟนคลับไงตามมา
<chuckles> ก็เลยแบบว่า สงสัยกูจะไม่ชิลแล้วมั้งเนี่ย แล้วคือแบบ แล้วกิลด์เดียวดายนะ คือแบบคุณไม่ต้องมาอะไรเลย คือ ส พวกเรามี มีมนุษย์ที่เล่นกันอยู่แค่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ คนเอง
อืม
นอกนั้นก็บอต
มันก็เลยเป็นไม่เดียวดายแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่ต้องมา
แต่ไม่แต่ไม่เดียวดายแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่
นั่นน่ะสิมันจะกลาย ใช่
งี้แปลว่าที่มานั่งคุยกันในวันนี้นี่ อันนี้คือเดบิวต์พันธมิตรใหม่ในซีซั่นสองแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าเดี๋ยวไป Survivor กันต่อกัน
ไปเอาตัวรอดกันก่อนค่ะ <chuckles>
<laughs>
ใช่
โอเคครับ ก็เดี๋ยว เอ่อ สำหรับคำถามสุดท้ายอันนี้อยากแชร์ความรู้สึกของหลายๆท่านแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กันเยอะ ก็อยากให้ทิ้งท้ายก่อนเข้าซีซั่นสองกันหน่อย แล้วก็ใครที่แบบอยากพูดอะไรกับเพื่อนร่วมทีม เอ่อ เพื่อนสมาชิกกิลด์ที่เหน็ดเหนื่อยกันมาตลอด สอง เดือน หรือจะหาสมาชิกใหม่ก็ได้ เผื่อมีใครที่แบบมาฟังคลิปนี้เนาะ หรือเราจะหาโจทย์เพิ่มก็ได้นะ ถ้าคิดว่าแบบมันเดียวดายไม่พอ แล้วก็ถ้าใครมีแบบอะไรอัดอั้นตันใจแบบเคยโดนใครแทงหลังก็อาจจะเป็นโอกาสให้ได้พูดนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทีละท่านได้เลยครับ
เริ่มที่ MidnightSun ก่อนแล้วกันครับผม ก็เป็นอดีตหัวหน้ากิลด์ Immortal แล้วว่าตอนนี้ก็โอนหัวหน้ากิลด์ไปให้อีกท่านหนึ่งได้ลองรับรู้ความตื่นเต้นของการเป็นหัวหน้ากิลด์ของซีซั่นนี้บ้าง ก็ ก็ เอ่อ อยากจะบอกว่าก็ที่ผ่านมาก็ เอ่อ จากคลิป อี พี แปด อะค่ะ ก็จริงๆอะ เอ่อ มีคลิปว่าไปบอกว่าทาง เอ่อ ตัว MidnightSun เนี่ยอยู่ อยู่พัน Secret แต่จริงๆอะอยู่พัน ENCHANTED นะ คือแบบบอกว่าอยู่ผิดพัน อันเนี้ยขอแก้ข่าว แล้วก็คนที่อยากขอบคุณคนแรกก็คือคุณเย่ฟานค่ะ ก็คือจากเดิมที่ดูแลแค่คนในกิลด์อะ กลายมาเป็นดูแลคนทั้งพัน ร้อย ร้อยพันปัญหา มา มาเป็นคุณเย่ตัดสินใจหมด ก็แบบน่า เอ่อ รู้เลยว่าแบบเป็นสองเดือนที่แบบได้รับ เอ่อ feedback ต่างๆ ต้องตัดสินใจต่างๆเยอะมาก ก็ขอบคุณที่แบบ เอ่อ ใจเย็น แล้วก็ตัดสินใจ แล้วก็ผ่านมันไปได้ พาพันไปสู่เจ้าเมืองหลินอันได้ อีกคนนึงก็คือเป็นคุณตามใจที่เป็นกุนซือที่คอยวางแผนตั้งแต่เริ่มเขาแบบทุ่มเทมากๆ เขาแบบวางแผนว่าเราต้องเล่นกันยังไง พันเราต้องเล่นกันยังไง อันเนี้ยก็อยากจะขอบคุณคนนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นคุณมหาเทพที่แบบเป็นผู้เสียสละมาก เอ่อ กับพันอื่นไม่รู้เป็นยังไง แต่กับพันเราเนี่ยเขาคือแบบวีรบุรุษ <chuckles> เขาคือแบบฮีโร่เลยที่แบบว่าเขา เขาแบบเขาเสียสละมากๆที่อยากให้พันเราได้ ได้ชัยชนะได้หลินอาน แล้วก็คนสุดท้ายที่นอกจากหัวกิลคนอื่นๆที่คอยสู้กันเนี่ยก็คุณอิคึซือไท่ค่ะ คือแบบว่าด้วย connection ของเขาด้วย เอ่อ การพูดคุยอะไรเนี่ยก็ทำให้แบบ เออ ทำให้เราได้มารวมกันได้มาช่วยกันสู้ ก็หลักๆก็อยากจะขอบคุณคนเหล่านี้ค่ะ ในฐานะกิลด์ Immortal ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าด้วย ด้วยการที่กิลด์ Immortal ตอนซีซั่นหนึ่งอ่ะ เกิดที่ฝั่งซิชิจิอ่ะ อยากจะบอกว่าก็ได้มีการปะทะกับ เอ่อ พันธมิตรสกายแคทอ่ะ สองถึงสาม ครั้งเหมือนกัน ก็คือ ตอนแรกอะทาง ทาง Immortal อ่ะก็ไม่รู้ท่าทีของสกายแคทหรอกว่าเขาจะเล่นแบบไหน เราก็มีการไป ไปตีเขา เอ่อ แล้วก็เขาก็มาตีเราก็เป็นธรรมดาของกิจ เพราะว่าเรา เอ่อ ในกิจอ่ะมันก็ต้องมีการตีเมืองอะไรกันบ้างอยู่แล้ว แต่เราก็สงสัยแหละว่าเขาจะเล่นยังไง เขาจะมา เอ่อ ตีเราชิงพื้นที่เราไหม หรือเราไปตีเขา เขาจะรู้สึกว่าเราคุกคามเขาไหม แต่สุดท้ายอะค่ะ มันก็คือ มันจบในกิจของใต้หล้า มันไม่ได้ลามออกมาเป็นนอกกิจอื่น ทำ ไม่ใช่ว่าแบบเมืองข้าใครอย่าแตะ อันเนี้ยก็แบบ เออ ก็ ก็รู้ว่ามันเป็น มันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นกับกิจกิจเนี้ย ก็ ก็รู้สึกว่า เออ กิจมันให้ตีกันน่ะ เพราะฉะนั้นการที่คนอื่นมาตีเมืองเราอะ ก็ไม่จำเป็นต้องโกรธขนาดนั้นก็ได้ อัน อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็สำหรับ เอ่อ พันธมิตร Secret ที่ชิงเมืองหลิงอันกันมาเนี่ย ก็จริง ๆ อะต้องบอกว่าทางพันของเราเนี่ยเตรียมไพ่ตายไว้เยอะมาก เตรียมแบบว่ากลวิธีไว้เต็มวิธีสุด ก็กลายเป็นว่าศึกสุดท้ายอะ เราแทบจะใช้ทุกไพ่ที่เรามีเลย ก็เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมาก ๆ ค่ะ ก็จริง ๆ อะมันก็มีช่วง สอง เกมสุดท้าย สอง สองสาม วีกสุดท้ายอะ ที่ ที่เรียกว่าตามในคลิปบอกเลยว่า เราก็เกือบโดนปิดเกมเหมือนกัน ถ้าว่า ถ้ารอบนั้นเรายึดหลินอันไม่ได้ เรา เราเสียทั้งวังไท่ฉือ เมืองหลงเหมินไปเนี่ย เราก็ไม่มีโอกาสได้หลินอันแล้ว ก็วันนั้น เอ่อ ตอนนั้นน่ะก็เป็นฉากที่ตื่นเต้นมาก ๆ โชคดีที่ว่า เอ่อ ทางพันเราก็สามารถที่จะ survival ตรงนั้นออกมาได้ แล้วก็สุดท้ายก็สู้ไปด้วยกัน ได้หลินอันไปด้วยกันค่ะ อันนี้ก็ ก็ขอบคุณพันที่ยอมสู้ด้วยกัน แล้วก็ เอ่อ ต้อง จะบอกว่าสิ่งที่น่าหนักใจในกิจ อะ เอ่อ ใต้หล้าเนี่ย ก็คือว่าฝ่ายการเมืองอะเสียเปรียบมาก ๆ ทั้งในเรื่องความทนทานเมืองที่ ม มีการลดลง ค่า ค่าความทนทานของเมือง แล้วก็ไม่มีจามรีคอยให้สร้างพวกอาวุธอะไรอีก ตรงเนี้ยก็ ก็ถือว่าแบบว่าเป็น <tsk> สิ่งที่ฝ่ายกันต้องทำการบ้านมาอย่างหนักเลย ส่วนข้อดีของฝ่ายกันเนี่ยก็ยัง ยังนึกไม่ค่อยออกค่ะ ก็ <chuckles> ศึกสุดท้ายก็สู้เต็มความสามารถ สุดความสามารถเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ ที่มีในกิจนี้จ้ะ
ขอบคุณ MidnightSun มากนะฮะ แล้วท่านอื่นนะครับ
ก็ขอบคุณพันธมิตรครับทุกคนเลยก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนครับวันสุดท้ายพวกเราก็ชนะแล้วก็เอ่อหลังบ้านก็เก็บหมดเลยครับประมาณนี้ครับไม่ไม่ไม่มีอะไรมากเลยครับส่วนซีซั่นหน้าจะเป็นไงก็เดี๋ยวรอดูก็ได้ครับสนุกแน่นอน
ใช่ ขอบคุณมหาเทพอันดับ หนึ่ง เนาะ ที่คอยแบบหลอยบ้านให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีผู้บัญชาการของเรา อะไรอย่างเงี้ย พี่หมึกเนาะ พี่หมึกทาโกะ เอ๊ย เขาชื่ออะไรนะในเกมอะ อ่า พี่อลิสา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีกุนซือ อย่างเงี้ย อย่างตามใจชาแนลเนาะ พี่เย่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มี เออ พันธมิตรของเรา อย่างเงี้ย เอ่อ Immortal อย่างเงี้ยค่ะ ทุก ๆ คนเลย แล้วก็ เอ่อ มีเปอร์เซีย มีเปอร์เซีย มีสวอตแมว มีคาคาม อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบได้ ได้ ได้เข้า เข้ามาใหม่ที่แบบว่า เออ เราแบบได้เปิดรับเพื่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลย คือ ชิงใต้หล้า คือเป็นอะไรที่สนุกมาก ๆ เลยเนาะ ว่าไหม มาก ๆ เลยอะ คือ โลกกลมแต่ใต้หล้าเหลี่ยมสุดๆ เราเคยแบบว่าเหมือนแบบเราก็แบบเหมือนมีแบบ เออ จะถอดใจคิดวางแผนกันอย่างที่คุณ MidnightSun พูดอะค่ะ คิดแล้วคิดอีก ตลบแล้วตลบอีก คือแบบ เอาง่าย ๆ คือแบบว่า คือแบบทุกคนแบบไปดูคลิปย้อนหลังกันแบบ คือไม่รู้กี่รอบอะ เพื่อที่จะแบบมาวางแผนกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบมัน มันเหลี่ยมจริง ๆ นะ ใต้หล้า เนี่ย
อาจจะเป็นที่คนหรือเปล่า <laughs>
<chuckles> แต่คือแบบซีซันหน้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ เดียวดายเหมือนหลีเนี่ยเปิดรับพันธมิตรใหม่นะคะ เรา เราคุยกันเป็นซีซัน ซีซันนะ เรารับ เปิดรับพันธมิตรหนักใหม่ คือถึงกิลด์เราเนี่ย คือคนจะน้อย เต็มไปด้วยบอต แต่ว่าแค่อีคือ อ่า อิคึซือไท่ อีไตไต้ซือเนี่ย ก็เจ้มจ้นมากพอแล้ว ติดต่อมาได้ค่ะหลังไมค์
ไม่เดียวดายใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมดหวันพูดบ้างดีกว่า
ก็ต้องขอบคุณทุกคน คือมันอยู่ในช่วงที่เหมือนกับว่าช่วงที่เหมือนเราอยู่ในจุดที่เราค่อนข้างที่จะลังเลหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเหมือนเราก็มีความสัมพันธ์อันดีภายในเซิร์ฟอะนะคะ ภายในเซิร์ฟเรามีความสัมพันธ์อันดีกับหลาย ๆ คน เพราะฉะนั้นพอเหมือนกับว่าเราต้องเลือกอะไรสักอย่างแล้วอะ แล้วเราไปพันกับคนที่เขาไม่ได้ไปทางเดียวกับเรา อันนี้คือพูดถึงพันแรกนะ เออ มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่า พอเราต้องเลือกอะไรสักอย่างแล้วเราต้องทำอะไรลงไปอ่ะ มันก็ทำให้เกิดความบาดหมางขึ้นมา พอจุดนั้นมันก็ทำให้เหมือนกับว่า เออ มีคนเข้ามาช่วย เข้ามาช่วยเหลือเรา เขาก็คือเขาก็มีมาแบบถามไถ่ก็มีแบบนี่แหละ รีวิวเวอร์ก็คือเข้ามา มา มาถาม ถามไถ่ว่าเออโอเคอะไรไหม เราก็เลยแบบเหมือนตัดสินใจว่าเข้ามาร่วมกัน ก็คือจุดเนี้ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ก็ขอบคุณที่ชวนเข้ามาสนุกด้วย อืม แต่ใดๆแล้วก็คือไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าเราทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือให้มันจบในเกม มีความรู้สึกอะไรที่ที่มันจะแบบหลังเกมนอกเกมหรืออะไรคือให้มันเหมือนจบกันแค่นั้นเลย อืม ก็เราเป็นมดค่ะ เป็นมดตัวเล็กตัวน้อย ไม่รู้จะตีใครก็ตีมดได้เลยค่ะ
ตัวเล็กตัวน้อยแต่เยอะนะฮะ <laughs>
<laughs> ก็ประมาณนี้ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนจริงๆ
และท่านอื่นนะครับ
ถ้างั้นของเทียนหอมบ้างแล้วกันค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้เข้าไปเล่นหลินอันแล้วล่ะ ก็กะว่าจะเก็บรอบๆให้หมดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าได้โอกาสวินาทีสุดท้ายก็ขอบคุณมากเลย ได้เข้าไปสนุกกัน แล้วก็โหตื่นเต้นจริงๆ เป็นวอลที่แบบประทับใจค่ะ คะแนนห่างกันสิบแต้มนี่เป็นอะไรที่แบบใจจะวายเลย เอ่อ จริงๆต้องบอกว่ากิจนี้เนี่ยมันเป็นกิจที่ อย่างที่หลายๆคนบอกค่ะ สนุก แล้ว เอ่อ เหมือนเราได้เจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อด้วย แล้วก็สุดท้ายแล้วจบวอก็เป็นอะไรที่ อืม สำ สำหรับเมคาคามนะคะ มันจบไปกับใต้ล่าซีซั่นแรก เราไม่ได้แบบโกรธแค้นโกรธเคืองอะไร ถึงแม้ว่ามันจะมีตามมาข้างนอกก็ตาม แต่ก็โอเคค่ะ ใช้ได้ค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่ซีซั่นสองค่ะ
ท่านอื่นมีท่านไหนเสริมอีกไหมครับ
เป็น YukiHime จากทางสวอตแมวแล้วกันครับ
ครับผม
ครับก็สำหรับซีซั่นที่ผ่านมานะครับขอบคุณเพื่อนๆในพันธมิตรทุกคนเลยครับที่ช่วยกันมาตลอดถึงแม้ว่าทางสวอตแมวก็จะไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่เพราะว่าตอนแรกเรามีแผนว่าเราจะไม่เข้าหลินอันเราจะแบบยึดยึดแค่เมืองรอบนอกทั้งหมด แต่เพื่อนๆในในพันเขาก็อยากเล่นอยากเข้าบ้างตอนหลังเขาก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ แล้วก็โชคดีที่ทางมหาเทพเขาเสนอแผน แผนนี้มาให้ทำให้ทางสวอตแมวได้มีโอกาสเข้าไปเล่นในหลินอันก็ขอบคุณมากเลยครับเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ
ต่อไปครับผมนะครับ PAOJUNGKI จากเปอร์เซียนะฮะ ก็คืออย่างแรกเลยผมขอขอบคุณคนในเปอร์เซียก่อนเลยที่แบบว่าเหนียวแน่นมากเพราะว่ากิลผมอะ ย้ายกิลสามรอบเปลี่ยนแผนที่อีกหนึ่งรอบ ก็คือแบบ ทั้งกิจในเซิร์ฟทั้งกิจใต้หล้าก็คือต้องแบบว่า แข็งแกร่งแบบเข้มแข็งไว้อะต่อให้สู้ไม่ได้ก็ต้องกัดฟันเล่นเล่นไปก่อนให้มันจบซีซั่นไปก่อนก็คือการโยกกิลเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอาจจะหนักหนาในในเซิร์ฟมากเลยนะครับเพราะว่าต้องไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่ทำอะไรใหม่ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่มหาเทพนะครับที่แบบว่าคอยคอยทักคอยโทรหาที่แบบเตรียมแผนนั่นนู่นนี่อะไรหลายอย่างเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนในพันแบบพี่เยศตอนที่ fight สุดท้าย fight สุดท้ายเปอร์เซียย้ายกับเปอร์เซียก็คือติด bug ในการ ย้ายกระโจมไม่ได้ เปอร์เซียเกือบจะเข้าวอวอสุดท้ายไม่ได้นะครับ ก็คือพี่เยศก็ติดต่อหลังบ้านแอดมินให้ให้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับเพราะว่า
อืม
มันติด bug ที่แบบว่าย้าย ย้ายกระโจมไม่ได้แล้วแล้วคราวเนี้ยมันก็จะแบบ สู้ไม่ได้จนสุดท้ายก็แก้ได้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ
ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าคอยสนุกมากับเรา แล้วก็คอย support เกมเราด้วย ผ่านไปหนึ่งซีซั่นก็คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ทั้งสนุกสนานเฮฮา
อืม
เป็นอีกอารมณ์หนึ่งของช่วงชีวิตหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็ happy กับกันทุกฝ่ายขอบคุณทุกคนที่
อืม
support เกมเราจริงๆนะครับ ยังไงก็เจอกันต่อในซีซั่นสองนะครับผม
ครับผมครับ
สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งเจ็ดท่านอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเย่ฟาน คุณอิคึซือไท่ คุณ MidnightSun คุณ PAOJUNGKI คุณ YukiHime คุณมดหวันคนดี และคุณเทียนหอม ที่สละเวลามาพูดคุยกับพวกเราในวันนี้ ยังไงก็หวังว่าในซีซั่นที่สอง พวกเขาจะยังคงสร้างสีสันให้กับสงครามใต้หล้าได้อย่างสนุกสุดเหวี่ยงอีกครั้ง และพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับรายการเจ๊าะแจ๊ะยุทธภพ
เป็นเจ้ายุทธจักร